ในยุคที่โลกนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การจัดอันดับเมืองที่ดีที่สุดในโลกนั้นไม่ได้พิจารณาแค่ความสวยงามหรือความมั่งคั่งร่ำรวยอีกต่อไป การจัดอันดับโดยผู้ให้คำปรึกษาชั้นนำในด้านการท่องเที่ยว อสังหาริมทรัพย์ และการพัฒนาเศรษฐกิจ Resonance Consultancy ประจำปี 2025 ได้พิจารณาปัจจัยที่ครอบคลุมทั้งความน่าอยู่ ความน่ารัก และความมั่งคั่งของเมือง ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก และผลสำรวจความคิดเห็นจากผู้คนกว่า 22,000 คนใน 30 ประเทศทั่วโลก สะท้อนให้เห็นว่าเมืองใหญ่ทั่วโลกกำลังปรับตัวอย่างไรในยุคหลังโควิด -19 มาเริ่มนับถอยหลังดูกันครับว่า 10 อันดับแรกของเมืองที่ดีที่สุดในโลกนั้นมีที่ไหนกันบ้างครับ อันดับ 10 Sydney Sydney เป็นเมืองท่าที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของออสเตรเลีย เป็นตัวอย่างของการผสมผสานระหว่างความเป็นเมืองสมัยใหม่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัว ด้วยคุณภาพอากาศที่ดีเป็นอันดับ 7 ของโลก และเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกอันดับ 16 Sydney จึงดึงดูดทั้งนักศึกษาและมืออาชีพจากทั่วโลก สัญลักษณ์อันโดดเด่นของเมืองอย่างโอเปร่าเฮาส์และสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ที่ชาวท้องถิ่นเรียกติดตลกว่าไม้แขวนเสื้อไม่เพียงเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ แต่ยังสะท้อนถึงการออกแบบสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ขณะที่ชายหาดอันงดงามตั้งแต่บอนไดไปจนถึงบาลมอรัลต่างก็มอบพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับชาวเมืองได้อย่างลงตัว อันดับ 9 Berlin 35 ปีหลังการล่มสลายของกำแพง Berlin และม่านเหล็ก เมืองหลวงของเยอรมนียังคงรักษาตำแหน่งศูนย์กลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมของยุโรปไว้ได้อย่างเหนียวแน่น โดยการติดอันดับ 16 ด้านวัฒนธรรม และอันดับ 7 ด้านไนท์ไลฟ์ของโลก Berlin โดดเด่นด้วยย่านต่างๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถึง 12 ย่าน แต่ละย่านสะท้อนจิตวิญญาณของเมืองที่เปิดกว้างและยอมรับความแตกต่าง โดยเฉพาะการจัดงาน Christopher Street Day เทศกาลไพรด์ประจำปีที่ดึงดูดผู้คนนับแสนในการเฉลิมฉลองมรดกของชุมชน LGBTQ+ ในย่านโชเนแบก ซึ่งเป็นย่านชุมชนที่มีความหลากหลายทางเพศแห่งแรกของโลก อันดับ 8 Barcelona Barcelona เป็นเมืองที่มีความหนาแน่นของรถยนต์สูงที่สุดในสหภาพยุโรปสูงถึง 15,540 คันต่อตารางไมล์ กลับเป็นผู้นำในการพัฒนาพื้นที่สำหรับคนเดินเท้า โดยเฉพาะโครงการคอนเซเดเซนที่เปลี่ยนถนน 21 ช่วง ให้เป็นทางเดินเท้าด้วยงบประมาณ 56 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2024 เป็นปีแห่งประวัติศาสตร์ของ Barcelona เมื่อมหาวิหารซากราดาฟามิเลียอันเลื่องชื่อของสถาปนิกเกาดีใกล้จะเสร็จสมบูรณ์หลังจากการก่อสร้างมานานกว่าศตวรรษครึ่ง โดยหอคอยยอดแหลมของนักบุญจอห์นและแมทธิวจะได้ส่องสว่างเหนือเมืองในช่วงคริสต์มาส เหลือเพียงหอคอยพระเยซูคริสต์สูง 560 ฟุตที่จะแล้วเสร็จในปี 2026 อันดับ 7 Madrid Madrid เมืองหลวงของสเปนกำลังเดินหน้าสู่การเป็นเมืองแห่งความยั่งยืนโดยโครงการสวนซานทันเดอร์ที่ดัดแปลงมาจากสนามกอล์ฟเก่าและโครงการเครือข่ายป่าในเมืองระยะทาง 47 ไมล์ที่จะปลูกต้นไม้ใหม่กว่าครึ่งล้านต้นคาดว่าจะช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 175,000 ตันต่อปี นอกจากนี้ยังมีโครงการ Madrid นูเอโวนอร์เต้ซึ่งเป็นโครงการฟื้นฟูเมืองที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปครอบคลุมพื้นที่กว่า 544 เอเคอร์ในย่านรถไฟทางเหนือที่ไม่ได้ใช้งานเพื่อพัฒนาเป็นย่านที่อยู่อาศัยและธุรกิจแห่งใหม่พร้อมศูนย์คมนาคมขนส่งแบบบูรณาการซึ่งการพัฒนาเหล่านี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวเมืองและดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ อันดับ 6 Rome นครอมตะแห่งนี้ยังคงรักษาเสน่ห์ของประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 2,000 ปีไว้ได้อย่างดีเยี่ยมติดอันดับ 5 ทั้งในด้านความน่าอยู่และความน่ารัก Rome นำเสนอประสบการณ์การท่องเที่ยวและขณะเดียวกันนั้นก็ยังเชื้อเชิญให้ผู้มาเยือนได้ดื่มด่ำไปกับจังหวะชีวิตประจำวันของเมืองที่มีส่วนกำหนดอารยธรรมตะวันตก แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นับพันแห่งทำให้ Rome ได้อันดับ 4 ในด้านสถานที่สำคัญและแลนด์มาร์คโดยเฉพาะโคลอสเซียมแพนธีออนและมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์พิพิธภัณฑ์ของเมืองติดอันดับ 6 ของโลกและความนิยมของนักท่องเที่ยวทำให้ Rome ได้อันดับ 2 ในการรีวิวบน TripAdvisor รองจาก London เท่านั้นครับ อันดับที่ 5 Singapore จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงท่าเรือการค้าเสรี Singapore ได้พัฒนาตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางเมืองที่ทันสมัยและมีระเบียบที่สุดในเอเชียติดอันดับ 12 ด้านการช้อปปิ้งและอันดับ 19 ด้านร้านอาหารสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาว Singapore ที่หมุนวนอยู่กับ 2 กิจกรรมหลักการช้อปปิ้งและการกิน ตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าหรูหราบนถนนออชาร์ดไปจนถึงศูนย์การค้ามุสตาฟาที่เปิด 24 ชั่วโมงวัฒนธรรมการค้าปลีกของ Singapore เป็นทั้งวิถีชีวิตประจำวันและศิลปะส่วนด้านอาหารนั้นตั้งแต่ศูนย์อาหารฮอเกอร์ที่มีร้านติดดาวมิชลินไปจนถึงร้านอาหารหรูต่างก็สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมของประเทศ อันดับ 4 Tokyo แม้จะเผชิญกับแผ่นดินไหวสึนามิและไต้ฝุ่น Tokyo ก็ยังคงรักษาตำแหน่งหนึ่งในมหานครที่น่าอยู่ที่สุดในโลกด้วยอันดับ 4 ในดัชนีความน่าอยู่โดยรวมเมืองหลวงของญี่ปุ่นกำลังมุ่งหน้าสู่การเป็นเมืองแห่งอนาคตด้วยการลงทุนในพื้นที่สาธารณะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว Tokyo เป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ 20% ของ GDP ญี่ปุ่นและมีอันดับใน Fortune 500 มากเป็นอันดับ 2 ของโลกความมุ่งมั่นในการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนเห็นได้จากโครงการเปลี่ยนทางด่วน Tokyo ให้เป็นทางเดินเท้าระยะทาง 1 ไมล์พร้อมพื้นที่สีเขียวร้านค้าและพื้นที่นันทนาการถือเป็นการผสมผสานระหว่างความทันสมัยและวัฒนธรรมดั้งเดิมทำให้ Tokyo เป็นหนึ่งในต้นแบบของการพัฒนาเมืองที่สมดุลในศตวรรษที่ 21 อันดับ 3 Paris Paris ได้รับความสนใจจากทั่วโลกในปี 2024 จากการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกและพาราลิมปิกเกมส์ฤดูร้อน รวมไปถึงการเปิดวิหารนอตดามอีกครั้งหลังจากการบูรณะ Paris นั้นยังคงสร้างความประทับใจด้วยความคิดริเริ่มในการปฏิรูปเมือง ภายใต้การนำของนายกเทศมนตรีแอน อิดันโก Paris ได้มุ่งเน้นการส่งเสริมการเดินเท้าและการใช้จักรยาน โดย 70% ของชาว Paris ไม่มีรถยนต์ส่วนตัว แผนการสร้างเส้นทางจักรยานกว่า 435 ไมล์ภายในปี 2026 และการจำกัดความเร็วรถยนต์ในเมืองที่ 19 ไมล์ต่อชั่วโมง สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้การพัฒนาระบบขนส่งมวลชน และการฟื้นฟูย่านชานเมือง แสดงให้เห็นว่า Paris กำลังก้าวสู่การเป็นเมืองแห่งอนาคตที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ อันดับ 2 New York New York เมืองที่มีฉายาว่า Big Apple จากการที่จอห์น ฟิตเจอรัลด์นักเขียนคอลัมน์กีฬาของหนังสือพิมพ์ New York มอร์นิ่งเทเลกราฟเป็นผู้ริเริ่มใช้คำนี้ในบทความเกี่ยวกับการแข่งม้าใน New York โดยคำนี้นั้นหมายถึงรางวัลเงินก้อนใหญ่ที่จะได้รับจากการแข่งขันม้าใน New York โดยในบทความวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 1924 จอห์น ฟิตเจอรัลด์ได้อธิบายความหมายของ Big Apple ไว้ว่า The Big Apple คือความฝันของทุกคนที่เคยขี่ม้าแข่ง และเป้าหมายของนักขี่ม้าทุกคนนั้นมีเพียง Big Apple เดียวเท่านั้น นั่นคือ New York และเมื่อผ่านไปราว 50 ปีในที่ประชุม New York นั้นก็เห็นพ้องว่าควรจะรื้อฟื้นฉายานี้ขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้ในแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมือง New York ฟื้นตัวหลังโควิด -19 ได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยการเปิดสิ่งใหม่ๆ ทั้งโรงแรม พื้นที่วัฒนธรรม และการพัฒนาที่เปลี่ยนแปลงเมือง ท่ามกลางราคาอสังหาริมทรัพย์ที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์และการหลั่งไหลเข้ามาของทั้งนักท่องเที่ยว และผู้อยู่อาศัยใหม่ ค่าเช่าในแมนฮัตตันพุ่งสูงถึงระดับกว่า 5,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน สะท้อนความต้องการที่พักอาศัยในทำเลชั้นนำ การท่องเที่ยวฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งด้วยนักท่องเที่ยวกว่า 62.2 ล้านคนในปี 2023 สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมูลค่า 74 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ 1 London London เมืองหลวงของสหราชอาณาจักร ครองตำแหน่งเมืองที่ดีที่สุดในโลกเป็นปีที่ 10 ติดต่อกัน แม้จะเผชิญความท้าทายจาก Brexit หรือการที่สหราชอาณาจักรออกจากสหภาพยุโรป ความไม่แน่นอนทางการเมือง และความท้าทายทางเศรษฐกิจ แต่ London ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความน่าดึงดูดระดับโลก เป็นเมืองเดียวที่ครองอันดับ 1 ใน 7 จาก 28 หมวดหมู่ย่อย ตั้งแต่ Nightlife ไปจนถึงพิพิธภัณฑ์ และจำนวนโพสต์ที่ติดแฮชแท็กชื่อเมืองบน Instagram การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปรับปรุงสนามบินแกตวิกมูลค่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการขยายเส้นทางรถไฟฟ้าอลิซาเบธแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาเมือง นอกจากนี้ยังมีโครงการแคมเดนไฮไลน์ที่จะเปลี่ยนรางรถไฟเก่าให้เป็นทางเดินยกระดับเหมือนไฮไลน์ใน New York London ยังคงเป็นแม่เหล็กดึงดูดการลงทุนและนวัตกรรม โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ การผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์อันยาวนานกับวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าทำให้ London ยังคงเป็นต้นแบบของมหานครระดับโลกที่ทั้งยืดหยุ่น สร้างสรรค์ และน่าหลงใหลครับ ทั้งหมดนั้นคือ 10 อันดับเมืองที่ดีที่สุดในโลกตามการจัดอันดับจาก Resonance Consultancy ความน่าสนใจของเมืองเหล่านี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่สถาปัตยกรรมอันงดงามหรือความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ แต่อยู่ที่การปรับตัวและพัฒนาเพื่อตอบรับความท้าทายในศตวรรษที่ 21 สะท้อนให้เห็นว่าเมืองที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เมืองที่มีความเจริญทางวัตถุ แต่ต้องเป็นเมืองที่ใส่ใจคุณภาพชีวิตของผู้คน ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม และการสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง เพราะในท้ายที่สุดแล้วหัวใจของเมืองที่ดีที่สุดนั้นไม่ได้อยู่ที่ตึกสูงระฟ้าหรือถนนที่กว้างใหญ่ แต่อยู่ที่รอยยิ้มและความสุขของผู้คนที่เรียกเมืองนั้นว่าบ้านได้อย่างเต็มปากครับ